บทที่สิบสี่ ยาเทวตาสันติวิหารวาสนีทุปูทูเป คะเรโพธิคะเรอติงตหิง ตาธัมมะ ทาเนนะภวันเตปูชิตาโสทิงกะโรนเตทะ วิหารมัททะเลเถราจะมัชฌานวากาจะภิกขโวสารามิกาทานะปาติ ทานะปติ อุปาสกาคามาจะเพสานิคามะจะ อิสราสัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาภุ ชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสขชาตาอัฏฐโปปปาติกา นิยากินิกังธัมมวนังปฏิเจเต สัพเพปิทุกขัสสะกะโรนตุสังคัสสะ สังขยัง ทาตุจิรังสถังสตังธัมโม ธัมมัทธราจะ ปุญคลาสังโฆโหตุสสมโขวาอัตตายะจะหิตายะจะอัมเหรักข รักขตุ ธัมมัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนพุทธิงสัมปาปุเนยามะธัมเม อริยปเวทิเต สันปสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธสานเน สัมมาทารังปวัตปเวชันโตกาเวกาเรเทโวปวัสสตุ พุทธิภาวะยะสัตตานังสมิตตังเนตุ เมทนิง มาตาปิตาจะอัต อัตระชังนิจจังรักขันติ ปุนตะกังเอวังธัมเมนะราชาโนปะยัง ปะชังรักขันตุสัพพทาบทที่สิบห้า ทุกขัมปะปนิกทุกขาพยคัมปะ จานิพานังโสกปัตตาจานิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตวาตาจะอัมเหหิ สัมภตังปุญญะสัมปทังสัพเพอนุโมทันติสัพเพ สัมปติสิทธิยาทานังทะนันตุ สัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิราตาโหนตุคัจฉันตุ เทวตาคตาสัพเพพุทธาพลปัจจาปัจเจกานัจยังพลังอรหันตานัจเตเชนะรักขัน พันธามิสัพพโส บทที่สิบห้า โหนตุสัพ พังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสทีโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสทีโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสทีโหนตุนิรันตรัง ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสวดสาธยายบทมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดิ์จงเกิดแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้า ขอให้พ้นทุกข์พ้นภัยทั้งปวง เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวาทั้งหลายจงโปรดอนุโมทนาบุญ ในการสวดสาธยายและธรรมะเหล่านี้ เพื่อเมื่ออนุโมทนาบุญแล้ว โปรดอำนวยอวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวง ที่สามสิงห์สร้างขึ้นให้เปี่ยมไปด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญสาธุ